สวัสดีครับพบกับเราช่อง Dee Dee Let's Go นะครับ วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากก็อยากจะมาแนะนำ รถตู้ครับที่ผมแอบซุ่มซื้อมานะครับ ว่าจะทำเป็นรถตู้ campervan รถตู้นอนนะครับกับครอบครัวอะไรครับแต่ว่า วันนี้ก็คงยังไม่มีอะไรมาก ผมก็อยากจะมาแนะนำรถที่ผมซื้อมาว่าโดยรวมสภาพเป็นยังไงเบื้องต้น รถการใช้งานกันอะไรเงี้ยเป็นยังไงครับผมแล้วก็มีโปรเจกต์ที่ผมคิดว่าผมจะทำสีเพิ่มเติมครับตรงนี้ แล้วก็ จะทำเป็นตู้นอนแล้วออกทริป แต่ตัวนี้จะเป็นรถตู้หัวจรวดเครื่อง 2L ครับผมก็เดี๋ยวลองดูกันว่าเราจะ บอกวิธีหรือบอกอะไรยังไง ว่าควรจะปรับแต่งตรงไหนเพิ่มเติม ก็เดี๋ยวไปรับชมกันครับผม นี่ครับ รถตู้ที่ผมซื้อมาก็จะเป็นหัวจรวดนะครับ โดยรวมแล้ว กระจกประตู เปลี่ยนมาแล้วนะครับ เป็นของ Invoice แล้วก็ตัวบอดี้รถเนี่ยสภาพแห้งนะครับ ประตูสองข้างเปลี่ยนมาแล้วนะครับ แล้วก็ กระจกหน้าเป็นกระจก Invoice นะครับ ยางก็เปลี่ยนมาแล้วครับ เป็นยกสูงนะครับ ประตูเป็นประตูตัวนอกนะครับ ภายใน เป็นตัวนอกหมดเลยครับ อันนี้เราจะ <laughs> เละๆหน่อยนะครับ เพราะว่าไม่ได้เก็บเลย <laughs> ก็เพิ่งออกทริปกันไปมา แล้วก็ ภายในถือว่าเจ้าของเดิมเปลี่ยนคอนโซลมาหมดแล้วครับ แล้วก็ข้างนอกภายในผมก็มาแต่งเพิ่มก็คือมีจุด วัดความร้อนแล้วก็ตัวของ วัดรอบครับ ก็ภายในก็ยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับ ก็เดิมๆที่ผมได้มาก็ดูครับสภาพเดิมๆแห้งๆนะครับ แล้วก็มีสนิมนะฮะ ถามว่าได้มารถค่อนข้างที่จะแบบ เอาเรื่องเหมือนกันฮะผุนะฮะถามว่าผุไหมมีผุนะ ผุตามมุมตามล้อเนี่ยฮะดูฮะ ผุนะครับผุประตูเปิดก็เสียงดังนะครับ นะฮะ ผุนะครับเบาะเบิกเครื่อง ก็ โดยรวมข้างๆนะครับ นี่คือเดิมๆสีเดิมๆเลยนะครับ สีเดิมโรงงานเลยนะครับ ไม่เคยทำสีครับรถตู้นี้ นี่ครับ ก็ เจ้าของเดิมก็ ขั้นแรกก็มีแหลกหลังคามาแล้วครับทำแหลกมาให้เราครับ แหลกมาให้เราเปลี่ยนล้อมาให้ แล้วก็ผมมาซื้อเพิ่มก็คือผมมาซื้อเพิ่มสน็อกเกิลครับ ตัวนี้ผมมาซื้อเพิ่มนะครับ ตัวนี้ สั่งในกลุ่มได้นะครับ ในกลุ่ม รถตู้หัวจรวดนะครับ มีเยอะแยะเลยครับ 2,000 กว่าบาทครับ เดี๋ยวผมปีนขึ้นบนมาให้ดูนะครับว่าข้างบนเป็นไง ข้างบนก็มีแผงโซลาร์เซลล์นะครับ1แผงนะครับ วัตต์นี่ผมไม่แน่ใจว่าประมาณเท่าไหร่ ผมต้องลองวัดค่าดูว่าประมาณเท่าไหร่ แต่เขาว่าประมาณ260ครับ เดี๋ยวเรามาชมภายในกันครับ นี่ภายในของผม เจ้าของเดิมเขาติดแอร์มานะครับ ติดแอร์มา แล้วก็ตีตู้มาบางส่วนนะครับ ตีตู้มา ฝั่งนู้นฝั่งนู้นแล้วก็ พวก ของข้างในนี่รกหน่อยนะฮะพอดีผม ไปนอนไปทริปมาก็ยังไม่ได้เก็บเลยครับ อยู่ง่ายๆครับ ครับ แล้ว ตัวมันจะมี solar charger ครับ มีอินเวอร์เตอร์ครับ แล้วก็ มีสวิตช์ ก็มีแปลงเป็นไฟบ้านอีก ก็ ม่านผมเอาง่ายๆนะ เอาเป็นม่านมุ้ง ม่านประตูนะครับ มาทำ แอร์นี้ผมก็ยังไม่ได้ลอง test ครับ ว่าการใช้งานระบบเป็นยังไงนะแต่ว่าผมลองเปิดแล้วมันก็เย็นนะฮะว่า ต้องลองดู ผมก็มาทำเพิ่มนิดๆหน่อยๆครับ แต่ว่ากะว่าผมก็จะรื้อไปทำสี ก็ยังลองดูครับนี่เขาก็มีอย่างหนึ่งครับ ผมไปซื้อมาเพิ่มครับ awning ครับ ของ พี่ในกลุ่ม Facebook เหมือนกันครับผมก็ได้มา ราคา 5,000 กว่าบาท ระยะ3 เมตร ประมาณนี้3 เมตร 3 เมตรคูณ4เนี่ยประมาณผมจำไม่ได้ ก็ถามว่า ล้อติดไหมเปิดประตูล้อไม่ติดนะครับ แต่ผมอยากจะยืดออกเพราะว่าผมต้องทำสีแล้วไอ้ตรงนี้มันติดเหมือนสีครับ ก็เลยเดี๋ยวมาเปิดท้ายดูครับ ท้าย ไง เราเปิดท้ายขึ้นมาครับ ดูครับ โดยรวมเดิมๆนะครับ เดิมๆเดิมๆเลยครับ เดิมๆนี่ครับเดี๋ยวผมกะว่าถ้าทั้งวันนี้ทำสีใหม่แล้วผมจะ ทำไม้มาใส่ใหม่อะไรเงี้ยนี่เจ้าของเดิมเขา ทำมาไว้ให้ อะไหล่ยังอยู่บางส่วนครับ ตัวนี้เป็นชั้นวางของครับปลั๊กไฟยังทำไม่ดีนะ คอยร้อนอยู่นอกเลยครับ เวลานอนก็ต้องเปิดท้ายไว้ ครับ คือสภาพโดยรวมก็ถือว่าผมรับได้ที่เขาทำมาครับ แต่ถามว่ามีผุเยอะไหมผุนะครับ ตรงนี้ก็ผุนะครับผุ เยอะบุบนะตรงนี้บุบ ฮะ นี่ผมเปลี่ยนไปแล้วนะอันนี้ตอนนี้มันแตกนะฮะมันแตกผมเลยเปลี่ยนไปละ ก็การขับเครื่องก็ใช้ได้แอร์เย็นนะครับแอร์เย็น แต่ก็มีพวกลูกยางที่เสื่อมครับเพราะผมก็จะหาช่างที่มาทำ ลูกยางทำอะไรอย่างเงี้ย กัน เสื่อม โอเค โอเคครับ โดยรวมเราก็ไม่น่าจะมีอะไรมากครับ เดี๋ยวผมกะว่า หลังทำสีเสร็จผมจะมารีวิวให้ดูนะครับว่าทำสีเสร็จแล้ว ออกมาจะใน รูปแบบที่สวยหรือแบบยังไง แต่ผมคิดว่าทำสีมามันน่าจะดูดีเพราะทำสีปากผุนะครับรอบคัน ก็ไปติดต่อกับทางร้านแล้วว่าจะทำสีครับ ก็ทริปนี้ผมก็อยาก จะบอกว่าการซื้อรถมานะครับ มันไม่ได้ขึ้นอยู่กับ ทุนทรัพย์หรืออะไรนะ มันอยู่กับความชอบนะ ถ้าเราชอบในสิ่งที่เราอยากจะทำหรือว่าเราอยากจะ สร้างอะไรสักอย่างนะครับ ผมคิดว่าหนึ่งอย่างความชอบมันเป็นหลักครับ แต่ถ้าเราไม่ชอบในสิ่งที่เราจะทำ มันก็ สูญเปล่าครับ แต่นี่คือมันเป็นความชอบของผมก็คือผมอยากจะทำเป็นรถ campervan นะเป็นรถตู้นอนนะ ก็เวลาไปเที่ยวไหนเราก็ กางเต็นท์หรือว่า นอนในรถได้เลย โดยที่แบบเราไม่ต้องแบบ ซีเรียสว่าเฮ้ยกูคืนนี้กูจะนอนไหนคืนนี้เราจะนอนไหนอะไรเงี้ยก็เรามีรถแล้วก็ทำรถให้มัน น่าอยู่แล้วก็ เป็นที่ เหมือน safe zone นะครับ ให้มีความสุขของเราแค่นั้นเองก็เหมือนบ้านหลังหนึ่งครับ ผมก็จะดูแลก็ทำความสะอาดให้ เท่าที่ทำได้ครับ ก็ลองดูว่าทริปหน้าเราจะพาไปดูอะไรหรือว่าไปเที่ยวที่ไหนเดี๋ยวคอยติดตามกันด้วยนะครับผมขอบคุณครับ